สวัสดีค่ะตอนนี้ เราเตรียมตัวที่จะออกไป
ไปโอเค
ล่าหมึกกันแล้วนะคะแล้วเราจะแบ่งกัน2ทีม ทีมแอนกับทีมของโจโฉ
ไม่ได้ตก
ทีมเราก็จะมี CHAWANWIT
คุยกับเราตั้งนานที
มีไนท์
เขามาให้เราดู
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวทีมเราก็จะมีแขกชาวต่างชาติด้วยนะไป พร้อมไหม
พร้อมครับผม ready
โอเค
เนี่ยเบ็ดปลา
รองเท้า
หลังจากนั่งเรือมาสักพักนะคะเราก็จะมาลงเรือตกหมึก กันตรงกลางทะเล ซึ่งทีมของเราเนี่ยก็จะมี6คน เฮ้ยนี่ไงปลาหมึกว่ายอยู่ไอ้ปลาปักเป้า เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
ว่าแมนนวลนะ
แมนนวลอันนี้ระบบแมนนวล โอ้นี่ของแต่งได้แล้วนะคะเก่งมากเลย โอ้โห อันนั้นคือสุดยอดทีละ2ตัว โอ้ good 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 job หลังจากลงเรือไปได้สักพักนึงนะคะทีมเราก็ผลประกอบการดีมากเพราะว่าเรามีนี่เห็นไหม อย่างเยอะเพราะว่าคลิปกับมิมี่ตกได้เก่งมากเลยสุดๆได้เขามาร่วมทีมถือว่าโชคดีมากของแป่งก็ตกได้แล้วนะคะ แอนก็ได้แล้วแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่ารอบทีมเราจะได้กี่ตัว
ครับ เมื่อกี้พี่เขาสอนว่า เราก็จับเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้ามันกินเราก็แค่สาวขึ้นมา
โอ้ปองแปงได้
โอ้โหปองแปง
ปองแปงเก่งมากเลย
ยอดตัวที่2เองเก่งตรงไหน
เก่งมาก
นี่ครับปองแปง ได้แล้ว ได้แล้ว
ตัวที่3ของแอน
ได้เลย เก็บ
ผลประกอบการนะคะถือว่าดีมากๆเลยเราได้คุณมิมี่นะคะเป็นตัวตก มิมี่ you are special ทีมเรา
ตัวที่3
ตัวที่3เก่งมากค่ะเก่งมากจำได้ยังคะ
ยังเลย
ตัวที่4ของแอน
นี่
แต่ว่าเป็ดเขาใช้ได้นะเดี๋ยวไปรีวิวให้ใน Shopee
ได้เลย
หลังจากไปประสบความสำเร็จกับหมึก นี่ก็ไปตกปลาแล้ว <laughs> ปลาก็เอา
ปลาแล้วกัน
นี่
นี่คือปลาอะไรครับพี่
ปลาตะโลงครับ
กินได้ไหม
กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
เอาไปทำอะไรกินนะคะ
ทำอะไรกินเหรอ
ย่างกินได้ไหม
ต้มได้ครับ
อ๋อต้มได้ โอเค
โอ้ระวังเด้อ
แทง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตกหมึกกันต่อนะคะ นั่งไม่อยู่สุขแล้วล่ะคะถึงขนาดต้องยืนแล้ว
เหนื่อย ซึ่งผมเนี่ยก็มัวแต่ถ่ายนะก็เลยไม่ได้สักตัวเลย
เหรอปองแปงนะคะอยู่ตรง เดี๋ยวจะถ่ายไว้แล้วแคป นี่ก็เหมือนวิดีโอแคป นี่พอได้ปุ๊บนี่รู้เลยนะ
โอ้โหได้รัว
ตัวที่ 6ตอนนี้เข้าพี่แล้วนะ
ๆรัวๆเลย
อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวนะเกี่ยวหาง
<laughs> มาได้ไงวะเนี่ย
มาได้ไงอ่ะเหมือนว่ายแล้วมาชน ตอนนี้แอนกระป๋องเท่ากันแล้วนะ6ตัวละ
ได้เลยสุดยอด
ดูหน้าปองแปงเนี่ย
ตัวที่ห้าผ่านไป
โคตรมอมอ่ะ
ตัวที่หนึ่งก็ยังไม่ผ่านมา
ตัวที่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอแอนได้6ตัวแล้วกำลัง จะหาตัวที่7
โอ้ไปนู่นแล้ว นี่นะครับสภาพคนที่ตกปลาได้7ตัวเท่าพี่แอน นึกว่าทหารผ่านศึก แล้วดูนี่พี่แอนนี่หน้าใสกิ้ง
เราลุ้นกันว่าใครจะได้ตัวที่8
จัดไป
จอนได้กี่ตัวแล้ว
ผมละพี่ผมเป็นแค่ ผู้บรรยาย และท่านผู้ชม
แอนก็ได้หมึกมาพอสมควรแล้วล่ะเนี่ย เยอะมาก จะทำนี่ปลาหมึกย่างบนเรือเลยให้เพื่อนๆของเรา my friend ได้กินกันนะมีมี่ and คริส นี่อีฟนี่ นะนี่ก็จะมีเป็นปลาหมึกนะคะ super fresh สดมากๆจากทะเลเลย สดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะคือต้องลงไปงมในทะเลแล้วกินในนั้นขึ้นมาปุ๊บลงเตาปั๊บ สุกค่ะ นี่เดี๋ยวแอนจะทำให้กินนะคะปลาหมึกย่าง squid grill นี่ปลาหมึกล็อตแรกของเรานะคะย่างเกือบสุกแล้วทุกคนจะได้กินปลาหมึกกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะหมึกที่ทำขึ้นมาจากทะเลเลย
โอ้โหสดๆนี่มันอร่อยจริงๆเลยนะ
อร่อยเนาะฝีมือพี่แอนอร่อยปะ
มันหวานๆนะพี่
ไม่ชมพี่บ้างเลยเหรออร่อยไหม
อ๋ออร่อยฮะ พี่แอนเป็นคนย่างนะ
ไม่อร่อย <laughs> คือปลาหมึกมันสดนะ
เราต้องอวยเขานิดนึงเขาจะได้ กินแบบอร่อยอร่อย
ปลาหมึกสดอร่อย Yummy very fresh จากมือตกของเรากลายเป็นพ่อครัวแล้วกลายเป็นเชฟ <laughs> เชฟด้วยแล้วก็เป็น นี่คนตกด้วยสุดๆจริงๆว้าว Yummy very yummy Nice friend and nice meal yummy เขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นไฟส้มนะคะปลาหมึกก็จะเริ่มมารวมกันในน้ำ แต่เขาจะทอดแหโชว์เรานะคะ ทอดแหแล้วนะ โอ้ นะพอเริ่มแรงปุ๊บก็จะเห็นปลาหมึกรวมกันอย่างนี้เลย โอ้
เปียกหมดแล้วทีนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวนะครับ
นี่เราก็ได้มา ทำอาชีพประมงนะคะกับพี่เขา1 วัน นี่เราตกกันทั้งคืนได้กัน1ตะกร้าเดี๋ยวพี่เขาเหวี่ยงทีได้กัน มันจะมีปลาด้วยนะ แล้วปลาพวกนี้เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปทอดก็ได้ครับ
อ๋อ โอ้ได้แต่ตัวใหญ่ๆ
2 minutes what we got in 1 hour.
One time and 1 hour.
ตกปลา2-3 ชั่วโมงนี่ เท่ากับ หว่านแหทีเดียวเองนะ <laughs>
ทีละกี่โลเขาอย่างนี้
นี่ก็อยู่ประมาณ2 โลครับ
อ๋อ แล้ววันนึงที่เหวี่ยงได้ประมาณกี่รอบคะ
แล้วแต่ครับตัวหมึกขึ้นก็ได้มากครับ
มากสุดนี่กี่โลคะพี่
ครับ มากสุดก็10 กว่าโล20 โลครับ
สดมากนะเห็นปะ ได้ปลาด้วย แต่เราตกนะเราก็สนุกนะ เราก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของเข้าฝั่งกันแล้วนะคะ เพราะเราก็ตกมาพอสมควรแล้ว ผลประกอบการค่อนข้างดี ย่างไปตกไปอร่อยมาก เต็มตะกร้า วันนี้ในทีมที่ตกได้เยอะสุดก็น่าจะเป็นคุณคริสแล้วก็คุณมิมี่แล้วรองลงมาก็น่าจะเป็น ป่องแปงของเรา
ดูหน้าซะก่อน แบบผ่านศึกมาเยอะฮะ
เสื้อนี่ตั้งแต่เช้าแล้วได้ข่าว
ไม่ อันนี้คือน้ำหมึกมันกระเด็นใส่ไงพี่
ดูหน้า นะโอเคหน้าก็ยัง ไม่มีรอยเปื้อนเท่าไหร่ ก็ได้อยู่โอเคอาจารย์ได้กี่ตัวครับวันนี้
ได้20 ตัวลบ
เวอร์ตัดศูนย์ออก
0
โอเค
ผมเพิ่งจะมาค้นพบ
<laughs> คนพบ
ไม้ทำบาป
นี่น้องไนท์เราก็กำลังสนุกกับการปิ้งปึกปิ้งปึกปิ้งหมึก ปิ้งปึก โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันบนฝั่ง <laughs> ไปเจอกันบนฝั่งนะคะก็อร่อยมากๆสนุกมากๆด้วย โอเค เจอกัน
Comunico con las focas.
เดี๋ยวหลังจากที่เรา
Poquito a poquito voy cantando por las rocas, así como digo, es la pasión, como canto, canto y cocino con el corazón poco a poco, mis amigos y mis colegas, todos uniéndonos en esta linda luna, la playa, las olas y nunca la fortuna nos sigue la alegría como amigos, como juntos, caminando por el hilo.
ขึ้นมาจากเรือแล้วเราก็ จะมีปาร์ตี้กันเล็กๆ แล้วก็ได้มือกีตาร์นะเป็นป่อง นี่
No tengo más que decir, así como te canto y lo que lo va a decir para dan dan dan
Yeah.
Good good.
tarara, tarara. <laughs>
ตอนนี้เช้าวันใหม่ วันนี้เรามีทริปปุ๊บปั๊บนะคะ ก็คือเราจะไปตกปลาน้ำลึกกันกับ
ไหนครับผม
นายอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่แค่ไหน ไป
ครับ วันนี้ต้อง10 โล
วันนี้ต้องตัวละ10 โลใช่ไหม
<laughs>
โอเคโอเค
เออ
ตอนนี้เราถึงที่จุด
ยังไม่ตื่นเลย
<laughs> ยังไม่ตื่น ถึงที่จุดตกปลากันแล้วนะ
ที่จุด
นั่งออกมาสักพักใหญ่ กลางทะเลเคว้งคว้าง
นี่เลยเบ็ดตกปลาของเรา
อันนี้นี่ขอนี่ ขอนี่ขอนี่
มา
เบ็ดอันใหญ่โต
มโหฬาร
มโหฬาร
หมูลา
<laughs> นี่มโหฬาร มากับทีมเดิม แก๊งเดิม
แสบตาด้วย
แบบ <laughs> ยังไม่ตื่นดี ตื่นออกมาจากเปลก็วิ่งกันมาเลย <laughs> วิญญาณไม่เข้าร่างดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราตกปลากันนะคะ ลงไปแป๊บเดียวเบ็ดน้องโจตึงแล้วอ่ะ อ๋อ
คนก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างมีความ
บรรยากาศเคว้งคว้างกลางทะเล
อ๋อนี่มีพุง
นี่เราจะใช้ปลาหมึกนะคะในการเป็นเหยื่อตกปลา มา battle กันหน่อยไหมจอน
ครับผม
battle กันหน่อยไหมล่ะ
จัดไปเว้ย
เฮ้ย
แบทเทิล แล้ว
ตัวแรกนะคะของทริปนี้
ตัวโคตรใหญ่ ผมว่าตื่นเต้นมากครับตอนเงียบกริบเลย
โอ้โห เงียบกริบเลย
โจประเดิมคนแรกแล้ว
ผมรู้สึก ตื่นเต้นมากครับ
น้องโจโฉได้ตัวแรกไม่แปลกใจอ่ะ ไม่แปลกใจ ฝีมือระดับโจโฉเราได้ตัวแรก ดูทำตรงความลงทะเล
มันมืดนะพี่ตรงนี้ มืดตึ๊บตื้อเลย
ได้ไหม หลังจากตกจุดนี้มาประมาณสัก15 นาทีดูไม่มีวี่แวว เราจะเปลี่ยนหมายกัน แต่ว่ากี้นี้จอนได้1 แต้มแล้วนะ ไหนดูสิ
ตัวหนึ่งแล้วก็พี่โจตัวหนึ่ง
นี่
สุดยอดเลยครับ
ได้2 ตัวละของทริปนี้ ของน้องจอนกับน้องโจนี่สุดยอด
จอน้องโจ
แห่งนวัตกรรม โอ้ ได้ปลาหมึก
จานเป้ ดึงซะ
เป้ทำให้ตื่นเต้นได้ตลอดเลย
ตัวใหญ่
<laughs> นี่
ไหน
โอ้ยมาเงียบๆน้องตามาแล้วหนึ่ง
ตาเราก็ตามมาครับ มาแบบเงียบๆไปเดียวกันเลยนี่หว่า
น้องตามาแล้วนะคะหนึ่งแต้ม
เคคู่เดียวกัน
น้องตาได้แล้ว กำลังเยอะอยู่
โอ้สู้อ่ะสู้อ่ะ
เอาสู้เขา
โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหสู้สู้ โอ้โห มีช็อตเด็ด
โอ้โหเกี่ยวมาหมดเลย
โอ้โหเรียบร้อย
เกี่ยวอันนี้
เกี่ยวเบ็ดกันเอง
โอ้โห
นี่ก็ดึงอีนี่ก็ดึงโอ้โห มีกันสู้กันเลย
สู้กันเองนะตอนนี้
หมึกมันมากินหมึกด้วยกันเอง โอ้โห
ยอดเลยครับ มันน่าจะหิว
เอาไหม เอาไหม
เกินเอาเป็นเหยื่ออีกที
เอาเป็นเหยื่อ เอาเป็นเหยื่อ เอาเป็นเหยื่อให้โจโฉ
ดีแล้วเดี๋ยวมันตก
เราต้องใช้หมึกกระดองเป็นเหยื่อ
นี่ <laughs> โอ้ได้เหยื่อ
ตกได้
โอ้ตัวนี้น่าจะกำลังอร่อยเลยพี่ ดี ระวังไว้นี่กันนะ
เหยื่อเชย หมายที่สองนะคะ ไม่ปัง
ลมอีกแล้ว
พังมากเดี๋ยวเราต้องไป หมายที่สามต่อ เป็นไงบ้างคะ
หมายเจอเลย
ปีนี้ผลประกอบการของจอนเป็นไงบ้าง
สองตัวครับงาม
สองตัว น้องตาก็สองตัวหนึ่ง
แล้วก็มีน้องตากับ
และใช่แล้วของน้องโจตัวหนึ่งตัวเท่ากันหมดเลย
ใช่
ของแอนได้ตกได้ปลาหมึก
เลือกมานะครับ
<laughs>
ชอบไซส์นี้
ถึงหมายที่สามแล้วค่ะ จอนเป็นไงมั่ง
บอกเลยว่า สุด ตรงไหน
<laughs> บอกเลยว่าสุด กลับฝั่งมากินข้าวเช้านะคะ เพื่อเตรียมตัวไป
โคตรหมาน
ภารกิจต่อไป
บอกเลย
ภารกิจทำบาปตกปลาเราน่าจะไม่ work เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันนะคะ มาถึงที่ แคมป์แล้วนะคะ fail ตกไปตกปลายักษ์แต่ได้ปลาหมึก ส่วนจอนเล่า
แอนแพ้ผมนะครับผมได้ตั้ง2ตัว
<laughs> นี่
ประมาณ4นิ้ว
สองตัว
ใช่แล้ว
ถือว่าจอโอเควันนี้จอน
โคตรหมาน
MVP นะคะ
ใช่แล้ว
เรานี่ยอมพ่ายแพ้ให้กับจอนเพราะวันนี้ดวงบาปเราไม่ขึ้นจริงขนาดแบบเทพๆอย่างคุณโจโฉนี่ยังไม่ได้เลยคิดดูได้ตัวนึง
แน่นอน
<laughs>
ผมจะเปิดไงตัวใหญ่ปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่พวกคุณแต่
นี่
อ๋อ
พวกคุณไม่เอาผมก็ไม่อยากจะเอาละ
ใช่
นี่
เมื่อวานพี่โจตกได้ตัวเบลเลอร์เลยนะ
เอาจริงนะ
โอ้ใช่ใหญ่เท่าบ้านบอกเลย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพี่แอนค่อยแปะลิงก์ให้ดู
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาเป็นภาพปก
หางานเพิ่ม
เนียน
<laughs>
เนียนเนียนว่าเราตกได้มาจริงๆแล้วเป็นของคนอื่น
ดวงกุดจริงๆ
ใช่
ดู
วันนี้
อืม
โอ้
พยายามแล้วนะไต่เขาก็พยายามพาเราวนหลายที่คือเปลี่ยน
ใช่
location ไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็
นั่นแหละครับ
นะ
นั่นแหละครับ 4 ตัว
แล้ว
ใช่
เราก็กลับ
4
ตัวโคตรใหญ่
เอาเหยื่อมาทำเป็นปลาหมึกกะเพราดีกว่า
ใช่แล้ว
ไป
<laughs>
แยกแยะ
อุ้ยแยกย้าย
วันนี้นะคะเรามีภารกิจ เอาคนขาเจ็บไปส่งข้าวให้คนขาดีบนยอดเขาสูงโคตรอันตรายเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ได้เลย
ขออีกรอบนึง
<laughs> ไม่เหมือนเดิมนะคะผู้ร่วมภารกิจของเราก็จะมี
ผมไนท์คนขาเจ็บครับ
ไนท์คนดีคนเดิมและจอห์นร็อกวอลเกอร์
จอห์น ใช่จอห์นล็อก Walking Dead
แล้วก็จะมีน้องใหม่ของเราวันนี้จะเป็น น้องตา
น้องตา
สวัสดีครับ
นี่จะพาน้องตาขึ้นไปดู
แล้วเราก็มีพี่ไกด์ด้วย
จุด ชายมีพี่ไกด์ด้วยสวัสดีค่ะ
คนหนึ่ง <laughs>
ก็เดี๋ยวเราจะร่วมเดินทางกันไปนะคะวันนี้ทั้งหมด ห้าคนแต่เราจะลงมาทั้งหมด6คนไป
ใช่ เราไปช่วยชีวิตคนมีคน
รับปองแปงกัน
ร่างกายแข็งแรง
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปภารกิจ
บนยอดเขาสูง
ไปส่งข้าวปองแปงกันนะคะ เจอกันค่ะ
เราไม่ลืมเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป ชมวิวบนยอดเขาสูงนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะไป
อีกช่องกำลังเปิดช่องอยู่
ทำภารกิจ ตัดหญ้าบนยอดเขาสูง
นี่นะคะเราจะเจอเขาเรียกนกแกล็กก็คือนกเงือกเล็กอ่ะเขาเรียกนกแก๊ก ที่นี่นี่ดูดิเลี้ยงก็เป็นไก่เลย หลังจากเดินผ่านชุมชนนะคะเราก็จะเดินเลาะชายหาด เพื่อที่จะไป จุดที่จะขึ้นเขา นี่ก็จะผ่านทะเลแบบนี้
ตอนนี้เราก็มาเดิน เล่นชายหาด ก่อนที่เราจะเข้าป่า
นี่ ถึงยอดเขา 1,700ครับ
1,700 เมตร ก็ถือว่าสูงอยู่เพราะมันชัน เดินไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่ไกลแต่ว่าอากาศจะร้อนมากๆครั้งที่แล้วนี่โหแอนจำได้ว่าเหงื่อแตกเกือบตาย วันนี้มันมีเลย เตรียมน้ำมากระติกใหญ่
ขึ้นเที่ยงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ขึ้นเที่ยงเหมือนกันนะ
ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าเขตป่านะคะ ที่นี่ก็จะเป็นป่าแบบป่าใต้จะชื้นๆร้อนๆ แล้วก็เสียงแมลงเยอะๆ บอกเลยว่างานเนี้ย เหงื่อแตกหมดตัว รีบแน่ๆ ภารกิจ เอาข้าวมาส่งป๋องแปงบนยอดเขาสูงโคตรอันตรายเกือบเอาชีวิตไม่รอด สำเร็จแล้ว เราถึงจุด ยอดเขา เรียบร้อยแล้วนะคะและบุคคลที่เราข้ามให้ก็คือคนนี้ ยืนเสื้อเขียวๆอยู่นี่ เขารอเอาข้าวมาส่ง นี่น้องตา ผู้ร่วมเดินทางของเราสุดยอดมาก
พี่กลับ
ไป
ผมมีอยู่ครับ
บอกเลยเหนื่อยไหมคะจอน
สบายพี่
กินไม่ใช่อย่างนี้
สบายแต่ว่ากินน้ำหมดไปหลายขวดแล้ว
ใช่ เหนื่อยค่ะแต่ขึ้นมาแล้วโหเหนื่อยกว่าเดิมอีกไม่ใช่หายเหนื่อย สวยค่ะสวย เดี๋ยวพักแป๊บไปดูวิว
ใส่เสื้อตัวเนี้ย ยืนอยู่ตรง
ตอนนี้นะคะแอนถึงจุดสูงสุดของจุดชมวิวนะคะที่นี่ก็คือผาข้างทักที่เกาะพะลวย จุดที่นั่งเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วก็สวยที่สุดก็คือจะเห็น เนี่ย อ่าวพะลวยรอบเลยเห็นไหมคะ จะเห็น อ่าว3อ่าว4สวยมากค่ะสวยมากอยากให้ทุกคนได้มากัน ธรรมชาติมากๆจุดที่แอนนั่งเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าหินเนี่ยคมมาก มีหินจะบาดตรูดนะคะนั่งดีๆ ก็ไม่อยากให้ทุกคนขึ้นมาบนนี้หรอกเพราะว่ามันอันตรายแต่ว่าก็อยากสักครั้งนึง สวยไหมคะสวย อยากให้ทุกคนมาค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่หมูครับ
พี่หมูพี่หมู เป็นไกด์ของที่เกาะพะลวยก็คือจะดูแลเรานะคะในการขึ้นการลงเขา เขาที่นี่ถือว่าไม่ได้ขึ้นยากแต่ว่าค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเพราะหินมันแหลมคมต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะใช่นี่ก็ฝากพี่หมูด้วยพี่หมูดูแลดีมาก สวยมากค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ของแอนนะที่ขึ้นมาบนนี้ ประทับใจทุกครั้งค่ะ สวย ภารกิจที่แอนเอาข้าวมาส่ง ปองแปงบนยอดเขาก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ คือวันนี้เราตั้งภารกิจว่า เอาข้าวมาส่งปองแปงบนยอดเขาสูงโคตรอันตรายเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะเดี๋ยวเราปองแปงกินข้าวแล้วเราก็จะมีภารกิจ ต้มมาม่าบนยอดเขาสูงด้วย
ฟอง
ภารกิจ เอาข้าวมาส่งปองแปง สำเร็จแล้ว แล้วเราก็ให้กำลังใจกันนะทุกคนที่เป็นทีมเอาข้าวมาส่งกัน
ใช่แล้ว อิ่มแทนเลย
เห็นป๋องกินได้เราก็สบายใจละ
ขอบคุณอย่างสูงครับรู้อย่างนี้รู้ว่าต้องเอาข้าวมาส่งนี่ไม่น่าขอให้เอามาส่งเลย ดูลำบากกันทุกคนเลยนะ
แหม
ให้รู้สึกเก
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะมากันไงก็เลยจะฝากมาเฉย
เอ้ยจริงๆแล้วก็จะมากันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่เราก็ทำเป็นดราม่างั้นแหละ
ใช่
เราต้องมา
ใช่ไหม เราตั้งใจมาทำคลิปกันอยู่แล้วแหละแล้วก็เลยถือโอกาส นะเอาทำเป็นดราม่านิดนึง
จริงกะว่าจะหลอกว่าไม่ขึ้นมาแล้วนะ
แล้วก็เซอร์ไพรส์
แล้วก็รออยู่ข้างล่างแล้วก็พอเจอกันแล้วก็ค่อยขึ้นมาด้วยกันต่อ
เดี๋ยวให้ปองไปกินข้าวนะคะภารกิจเราสำเร็จแล้วค่ะ
ๆนี่มากันเองก็ ไม่มาหรอ
หลังจากผ่านไป3 ชั่วโมงในการต้มมาม่าเวอร์ ก็ได้นี่ผัดฉ่าแห้งทะเล ไข่ต้ม โดยฝีมือ จอห์น ไนท์ และแอนเดี๋ยวเราจะกินมาม่าหม้อนี้นะคะบนยอดเขาสูงโคตรอันตราย
ใช่แล้วอันตรายสุดๆ
ใช่ไปงั้นเราไปกินมาม่ากันดีกว่าเนาะ
ไป
โอ้ไป
มาของแฝง
นี่เราก็กินกันมาพอสมควรละจะหมดละ
ใช่
ก็อร่อยมากสนุกมากเหนื่อยมากด้วย
ใช่เลยพี่โอ้โหผมนี่ยังกินไม่หยุดเลย
<laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นมื้อที่สนุกนะ งวดหน้ามาอีกไหม
ต้องมาอีกแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งข้างล่างเดี๋ยวพี่ไปกินมาม่าข้างล่างรอ
มา
พูดงี้ได้ไง
<laughs> โอเคโอเคก็คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรเมนูแปลกๆที่ไหนอีก
ใช่แล้ว
เจอกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย